เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน หากคุณฝันเห็นผีเสื้อดีใจด้วยครับ เพราะคุณจะโชคดีมีสุข หวังสิ่งใดก็จะสำเร็จดังหวัง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานและการเงิน จะมีโชคลาภเข้ามาให้คุณยิ้มไม่หุบอยู่เรื่อยๆ และจะได้รับข่าวดีจากเพื่อนสนิทหรือคนรู้จักที่ใกล้ชิดคุณ ที่สำคัญโชคลาภจะมาจากคนรักของคุณนั่นเอง ความรักคนโสดตอนนี้หากคุณอยากจะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิต คุณต้องกล้าที่จะเข้าไปคุย ลองเปิดใจแล้วใส่เกียร์ชนเลย อย่ารอ อย่าปล่อยโอกาส ไม่งั้นมีหวังแห้วไปอีกนาน คนมีคู่ต้องหมั่นดูแลเอาใจใส่คนรักของคุณให้ดีๆ เพราะช่วงนี้จะมีคนแอบมาขายขนมจีบให้กับคู่ของคุณอยู่ ดังนั้นถ้าไม่อยากให้คนของคุณออกนอกลู่นอกทาง คุณต้องคอยระวัง พร้อมกับเติมความหวานให้เขารู้สึกดี รู้สึกสดชื่น เพื่อรักที่ยืนยาว ดวงการเงินการงาน การเงินในช่วงนี้ถือว่าดี หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง หากอยากจะทำอะไรเสริมก็ทำได้เลย เพราะจะได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น ส่วนเรื่องการงานให้ระวังอย่าไว้ใจใครมากจนเกินไป เพราะคนใกล้ชิดที่อายุน้อยกว่าอาจสร้างปัญหาให้กับคุณได้ ความใจดีและการไม่คิดอะไร จะทำให้คุณนั้นลืมระวังตัว เลขมงคลให้โชค 14 46 47 และ 79 ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละ2ครั้งหรือ3ครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ